ค่ะมัวนะคะ สูง 170 น้ำหนัก 50 ค่ะ เดี๋ยวหวานอะเคยอ้วนเหมือนกันนะ คือตอนนั้นแบบอ้วนเลยแหละ ตอนนั้นหนัก 68 นะคะทุกคน จากตอนนั้นมาตอนนี้ก็ลดน้ำหนักไปได้ 18 กิโลแล้วค่ะ ตอนที่เราน้ำหนักเกินอะเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลย เราทำงานไม่ได้ เราเหนื่อยง่าย มีผลกับสุขภาพเรา หวานนะทำในหลายอย่างควบคู่กันไป หวานควบคุมอาหาร กินโปรตีนเยอะๆ แล้วก็ลดแป้งลดน้ำตาลลงนะคะ รวมกับทำ IF ด้วย ทุกอย่างอ่ะมันง่ายมากขึ้นตอนที่หวานเนี่ยมาเจอตัวนี้นะคะ ก็คือ KORSE ใน 1 กล่องเนี่ยนะคะเขามีด้วยกัน 15 เม็ดอ๋อตัวนี้มีอย.นะคะก็จะช่วยเราในเรื่องของการขับถ่ายระบบเผาผลาญดีขึ้น ลดการสะสมของไขมันคอเลสเตอรอลต่างๆ จะบอกว่าไม่ใช่ยาลดน้ำหนักที่กินแล้วแบบปากแห้งใจสั่นนับดาวอะไรอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ ลดความอยากอาหารลงทำให้หวานอะไม่ค่อยอยากทานขนมมันก็เลยลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น พอน้ำหนักลงเหรอ เราก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกสวยขึ้นในแบบที่ตัวเองชอบค่ะ